ไกด์ต้นแบบที่เป็นไอดอลพี่พี่มี เพราะว่าตอนพี่ฝึกงานเนี่ยเพื่อนพี่หลาย ๆ คนไปฝึกงานบริษัททัวร์เหมือนกัน แล้วก็พอไปฝึกงานเนี่ยไม่ชอบไม่ประทับใจ ก็เลยไปทำอาชีพอื่น แต่พี่เนี่ยโชคดีมากพี่ไปเจอไกด์คนหนึ่ง เขาชื่อว่าไกด์ไก่กุ๊ก ตอนนั้นเขาเป็นไกด์อันดับหนึ่งของบริษัทนั้นเลยตอนที่พี่ฝึกงานอยู่เนาะแต่พี่ก็ได้มีโอกาสขึ้นไกด์กับเขา แต่เขาก็สอนพี่ทุกอย่างสิ่งเลยเนาะเดี๋ยวพี่จะขึ้นรูปให้ดูเนาะว่าเขาคือใครนะ แล้วก็คนคนนี้พี่ถือว่าเขาเป็นต้นแบบของพี่เลยในการเป็นไกด์ เพราะตอนนั้นนะเขายังสาว ยังสวย ยังหุ่นดี แล้วเขาก็เป็นไกด์ที่มีมุกตลก มี energy สูงมาก เวลาเขาไปเขาเนี่ยจะมีความสุขมากขนาดเราเป็นผู้ช่วยไกด์เนาะ เรายังรู้สึกว่าเออการฟังเขามันสนุกมาก แล้วลูกค้าก็หัวเราะ happy มาก แล้วเขาก็สอนพี่ทุกอย่าง อะไรไม่ดีเขาก็ตำหนิพี่เลยนะ สอนพี่จนพี่มีวันนี้ แล้วก็ทุกวันนี้เขาก็ยังคอย support พี่ตลอดเวลา เวลาพี่ไม่มีงานหรืออะไรก็ตาม เขาก็จะให้งานพี่ตลอดเวลา พี่ไกด์ไก่กุ๊กคือต้นแบบในการเป็นไกด์ของพี่ พี่กล้าพูดได้เต็มปากเลย
Wow.